嘘なってた胸の音揺さぶっても聞こえないこぼれ落ちた
ก็ต่อจากตอนที่แล้วนะครับ ชีชินซีก็ได้เรียกพระเอกของเราว่าเชี่ยหยาน นี่เจ้า ที่รักช่วงนี้ข้าเพิ่งคิดเทคนิคใหม่ๆมา ข้ามั่นใจว่าข้าจะต้อง เจ้าจะต้องชอบมันแน่ๆ หรอ อะไรหรอคะ นี่ เจ้านี่จะหน้าตาดีแต่ก็โง่มาตลอด มาถึงตอนนี้เริ่มเข้าใจอะไรอะไรบ้างแล้วงั้นหรือไง ไหนมาข้าลองดูสิ ชีชินซีได้กล่าวบอกว่า ที่รักข้าพัฒนาขึ้นแค่ไหน ดูสิ ยังไงเจ้าก็เหยื่อตัวนี้ก็น่างับอยู่แล้ว ไม่ลองก็น่าเสียดาย ฮ่าฮ่าฮ่า เขาก็ได้หัวเราะออกมาแล้วพระเอกของเรานั้นก็ได้จัดไปหนึ่งดอก วันต่อมา ไม่คิดเลยว่าที่รักของข้านั้นจะพัฒนาขึ้นมากขนาดนี้ ก็ต้องขอบคุณกู้หยางกงที่ข้าฝึกมาตลอด อยู่ข้างๆข้าก็พบว่ามันทำให้ข้าแข็งแกร่งขึ้นมาก เป็นทักษะที่เยี่ยมจริงๆ ฟิลดีนะ แต่ฉันไม่ได้เพิ่มขั้นกู้หยางกงแล้วก็ฉันคงเป็นศพไปเมื่อคืน ต่อจากนี้ลองอยู่แบบสงบเสงี่ยมหน่อยนะ อย่าสร้างปัญหาให้ข้าจงทำตัวอย่างที่ข้าบอก จ้าที่รัก ฉันก็อยากอยู่เงียบๆนะ แต่ระบบมันไม่เอื้อไม่ยอมนี่หว่า เดี๋ยวข้าจะกลับมาแล้วเราจะมาต่อกัน เราค้างกันไว้นะที่รัก จากนั้นชินชินซีก็ได้เดินออกไป พระเอกของเรานั้นก็ได้พูดออกมาว่า ดูแลตัวเองด้วยนะที่รัก นางแค่แตะตัวข้าเบาๆ ไรข้าก็หลุดแล้ว วรยุทธ์ของเราห่างชั้นกันเกินไป ยิ่งไปกว่านั้นนางเริ่มจะสงสัยฉันแล้วสินะ นี่แค่การเตือนเท่านั้น จากนั้นตัดภาพมาที่พระเอกของเราก็เลยกำลังนั่งคิดอยู่ ยังไงก็ตามจะมามัวเฟนดี้พิไรไม่ได้แล้ว พิรีพิไรไม่ได้แล้ว มาเจอกันตรงๆเลย ก่อนที่ยายบ้านนั่นจะหมดความอดทน ฉันจะต้องเก็บแต้มกำเนิดจุดพลังให้ได้มากพอที่จะเพิ่มความแข็งแกร่งแล้วหนีออกไปจากเรื่องยุ่งๆนี้ยังไงล่ะ จากนั้นตัดภาพมาที่ชินชินซีนั้นก็ได้ฝึกวรยุทธ์อยู่ วรยุทธ์เธอนั้นก็ได้แข็งแกร่งขึ้น เพราะพระเอกได้จัดไปให้สมน้ำสมเนื้อเมื่อคืนนี้ ยินดีด้วยนะคะนายหญิง ผู้ติดตามของชินจินซีได้พูด ท่านได้ ปลดพลังภายใน ออกมาสำเร็จแล้ว ท่านได้เลื่อนขั้นเข้าสู่ขั้นที่เก้าของชั้นแรก เริ่มแล้วระดับ ก่อกำเนิดอยู่ไม่ไกลแล้วเจ้าค่ะ ข้าไม่คิดเลยว่าถ้า เพิ่มขั้นของเหยื่อพลังชีวิตในร่างกายเพิ่มขึ้นได้อีก แค่คืนเดียว ที่สุดยอดนั่นมันดีกว่าครึ่งเดือนที่ข้าต้องทนมาอีกนะ ถึงจะต้องแลกด้วยความบริสุทธิ์แต่ผล ที่ได้น่ะคุ้มยิ่งกว่าคุ้ม นายหญิงท่าน เชียร์อยู่ๆก็ฉลาดขึ้นมา เราน่าจะระวังให้มากนะคะ แล้วมันทำไมล่ะ ตราบใดที่เขาไม่สามารถฝึกวรยุทธ์ได้ เขาก็ต้องเชื่อฟังข้าจนแห้งตายนั่นแหละ ไม่กี่วันต่อมา โชคร้ายอะไรของข้าเนี่ยต้องเดินผ่านมาเจอไอ้บ้านี่ อย่าไปยุ่งกับมัน ตอนนั้นท่านเจ้าสำนัก ยังป่วย ส่วนศิษย์พี่หญิงชิงก็กำลังก้าวหน้าอย่างมาก เมื่อไรที่นางบรรลุถึงขั้นก่อกำเนิดต้องจัดการมันแน่ ฉันไปเยี่ยมทุกคนที่เคย รังแก เจ้าของร่างนี้แล้วทำให้พวก มัน ช้ำอกแตกช้ำที่ทำอะไรฉันไม่ได้ ฮู้ฮู้ ฉันเลยได้ มาเกือบสิบแต้มกำเนิดแล้ว มันก็เป็นแค่ ของเล่นเท่านั้นแหละ อย่าลดตัวไปยุ่งกับมันเลย ทุกคนก็ได้พูด ใส่ เชียร์หยานของเรา สงสัยฉันจะ ยั่วมันบ่อยแล้ว พวกนี้เลยเริ่มจะชินแล้วสินะ มิน่าแต้มกำเนิดเลยไม่ค่อยขึ้นแล้ว คนแข็งแกร่งไม่มีใครทำอะไรได้นี่ช่างเสียดายเหลือเกิน จากนั้นพระเอกของเรายังไงก็ตามถึงแต้มกำเนิด มา ก็ได้ ดันใช้ไม่ได้เพราะกู้หยางกงเลเวล เกินแล้วเพิ่มพลังไม่ได้อีก ฉันต้องหาวรยุทธ์ใหม่ๆมาเรียน ฉันลองทุกวิถีทางที่หลอกทุกคน ทำกระทั่งอ้างชื่อยายนั่นแล้ว ฉันก็ยังไม่ได้ทักษะ ฝึกอะไรมาเลยสักอย่าง นี่เจ้าคิด ยังไง ก็ได้ตามที่เจ้าต้องการ แต่ที่รักของข้า ชินจินซี ให้ข้ามาขอคำแนะนำจากเจ้า แต่วิธี ฝึกฝนของสำนักไม่สามารถแพร่งพรายให้คนนอกได้ ยิ่งไปกว่านั้น นางนั่น กลับยิ่งแข็งแกร่งขึ้นทุกวัน ถึงนางจะไม่พูดอะไรมาก แต่ฉันรู้สึกเลยว่านางดูดพลังชีวิตไปมากขึ้นรุนแรงขึ้นทุกคืน คืนนี้ที่รักข้าไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์ข้าอีกไหม ถ้าไม่มีข้าจะลงโทษท่านแล้วนะ ในสิ่งที่ท่านไปทำมาในวันนี้ บ้าเอ้ยถ้าปล่อยให้เป็นแบบนี้ถึงกู้ หยางกงฉันจะเลเวลเกิน ร่างกายของฉันก็ทนไม่ไหวแง่แง่โชคยังดีที่พระเจ้ายังไม่ทอดทิ้งฉันเมื่อวานตอนที่ฉันมาเดินเล่น ระบบได้แจ้งเตือนมาแล้วท่านได้รับชิ้นส่วนระบบกรุณาสะสมพวกมันให้ได้เร็วที่สุดเพื่อพัฒนาระบบไปยังขั้นต่อไป ถ้าพระเจ้าให้บางอย่างมาแล้วเจ้าไม่รับจะโทษใครก็โทษตัวเอง นั่นแหละ จากนั้นพระเอกของเราก็พูดว่ามาลุยกันเลย แล้วเดินไปที่วิหารบรรพบุรุษโม่ฉิงเป็นแขวงหวงห้ามที่สร้างขึ้นเป็นเกียรติแก่เจ้าสำนักคนก่อน ชิ้นส่วนระบบอยู่ในนั้นระบบมาร์กจุดตำแหน่งโดยแสงไว้แล้วโชคดี คนอื่นๆไม่เห็นแสงนั่น หยุด ที่นี่วิหารบรรพบุรุษโม่ฉิง ใครผ่านไปตาย จากนั้นพระเอกของเรานั้นก็ได้นึก ไม่มีใครได้รับอนุญาตให้เข้าไปที่นี่เว้นแต่เจ้าสำนักไม่ต้องพูดถึงคนแบบฉันที่เป็นแค่เหยื่อพลังชีวิต นี่เป็นเรื่องเข้าใจผิดแล้วพวกท่านเข้าใจผิด พี่หญิงทั้งสอง ใครจะกล้าบุกเข้าไปในวิหารบรรพบุรุษกันเล่า ข้ารู้สึกตัวอีกที เขาก็เดินมาเวียงข้าพวกท่านแล้ว จากนั้น เจ้าคือเชียหยันไหม เจ้านี่ทั้งหน้าตาดีและอ่อนหวานผิดไปจากข่าวลือเลย มิน่าล่ะศิษย์พี่หญิงฉิงถึงตามใจเจ้านัก ตอนนี้ข้ากำลังเฝ้ายามวิหารอยู่นะ เจ้ามาหาข้าคืนนี้ที่ห้องได้นะ จากนั้นศิษย์พี่หญิงก็เข้ามาเรียกเชี่ยหยาน จากนั้นนางก็ทำท่าหึงหวงอะไรหรือเจ้าไม่ต้องการ มาหาข้าแทน แค่เราสองคนก็ได้นะ แน่นอนสิว่าข้าต้องการ ทำไมต้องรอไปถึงคืนนี้ เอ๊ะ แต่เราต้องเฝ้าวิหารบรรพบุรุษนะ หึ นั่นมัน เย่กู้คุณผู้คุมกฎของสำนัก เจ้าของร่างมีความทรงจำกับเจ้านี่มากทีเดียว ทั้งโดนรังแกทำร้ายอย่างรุนแรงตอนที่เข้ามาสำนักใหม่ๆ เจ้านี่ไม่กลัวชิงชินซี ฉันเลยไม่ได้ไปยั่วมันสองวันก่อนหน้า แต่ตอนนี้มันผ่านมาจังหวะดีเลย เจ้ามานี่เลย มาเฝ้าวิหารบรรพบุรุษแทนสองคนนี้ซะ อะไร เจ้าว่าอะไรนะ มองอะไร ข้าพูดกับเจ้านั่นแหละ ไอ้คนไร้ประโยชน์ ตอนนี้ข้ากำลังรีบร้อนที่จะสร้างเวลาดีๆกับพี่หญิงทั้งสอง เจ้ายังไม่รีบมาทำหน้าที่แทนพวกนางอีก หยุดนะ อย่าพูดอีก นั่นมันผู้คุมกฎเย่นะ เขามีสถานะพิเศษ เจ้าจะไปล่วงเกินเขาตามใจไม่ได้
せーの。でもそんなんじゃダメ、もうそんなんじゃほら、心は進化するよ、もっともっと。